มารีคอมเมนต์ใต้โพสต์กันหลังชี้แจงเรื่องความรักค่ะ เรียกได้ว่าเป็นที่จับตามองเป็นพิเศษเลยนะคะสำหรับคู่รักของกัน นภัทรและก็มารีเบอร์เนอร์ค่ะที่ก่อนหน้านี้นะคะความรักของทั้งคู่ค่ะจะน่ารักมากๆเลยแล้วก็มีแฟนๆติดตามเชียร์ให้มีข่าวดีเป็นจำนวนมากเลยค่ะและก็จู่ๆก็เกิดเรื่องราวน่าตกใจเมื่อสาวมารีนั้นนะคะได้ unfollow ไอ จี ของหนุ่มกันค่ะแต่ตนบอกว่าเป็นแค่เพียงมือลั่นเท่านั้นค่ะแล้วก็ลบรูปคู่คลิปในช่อง YouTube ที่ทำด้วยกันออกจนเกลี้ยงเลยค่ะจนเกิดข้อสงสัยว่าทั้งคู่นั้นทะเลาะกันหรือเปล่าหรือเลิกลากันไปแล้วค่ะ จนกระทั่งสาวมารีนะคะก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงใน ไอ จี ว่าทั้งหมดไม่ได้มีเรื่องมือที่สามพร้อมยังบอกอีกว่าทุกครั้งที่เจอคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายชายทุกคนต้อนรับแล้วก็ดูแลอย่างดีไม่มีใครหวังร้ายต่อใครค่ะ และคืนที่ผ่านมาก็สดๆร้อนๆเลยนะคะเพราะว่าหนุ่มกันได้โพสต์ชี้แจงแล้วผ่านทาง ไอ จี ใจความว่าผมเชื่อว่าทุกความรักมีช่วงที่ดีและช่วงที่มีอุปสรรคบางทีก็เกิดความไม่เข้าใจในกันและกันซึ่งก็จะเกิดในกรณีของผมผมยอมรับครับว่าเรามีการถอยหลังกันคนละก้าวลองต่างคนต่างอยู่จะได้มีเวลาทบทวนเรื่องของเราและตัวของตัวเองแต่ผมไม่เคยคิดทำร้ายคนที่ผมรักล่าสุดเราได้คุยกันว่าทั้งคู่ยังพร้อมสู้เพื่อกันและกันต่อไปไหมและวันนี้ผมยังมีโอกาสที่จะได้รักษาในสิ่งที่มีค่าสำหรับผม ผมก็ต้องทำให้เต็มที่เหมือนเดิมที่ผ่านมาการที่ผมไม่ได้ออกมาชี้แจงอะไรเพราะผมอยากพูดทีเดียวด้วยความมั่นใจถึงการเดินไปข้างหน้าว่าเราจะก้าวไปด้วยกันไหมจะก้าวไปในรูปแบบไหนคะ ทั้งนี้นะคะเพื่อความมั่นใจว่าทั้งคู่ยังรักกันดีอยู่ก็ดูตรงจากคอมเมนต์ที่สาวมารีได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยอิโมจิชูสองนิ้วเพื่อสร้างกำลังใจให้กับหนุ่มกันก้าวผ่านเรื่องร้ายๆไปด้วยกันพร้อมจับมือกันต่อไปซึ่งเป็นกำลังใจสำคัญอย่างหนึ่งจนแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ต่อให้กำลังใจทั้งคู่เป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ